ทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมครับก็กระดูกบ,บางบางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเขาทําไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ,อ๋อนิฉันไม่กล้าเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะครับค่ะ,คะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะการพิจัย ลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ทานไปหนึ่งอาทิตย์ดิฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะสิบห้าวันสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมะะออกกําลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้ทอดผ้าป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าวัดก็จะต้องถี่ถีถีเกวัดต้องต่อกัน,นะฮะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม่ตโอ้ยสบายเลยนะอถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะองานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออนที่ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะว่าคุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัวคนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวแลไม่เหนื่อยด้วยค่ะ นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆมากนะครับดีมากมากๆเลยค่ะ